สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเพิ่งเปิดเทอม ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อภูเขาครับ
ภูเขา
ทะเล
ชื่อโฟ
แม่น้ำ ภูเขาก็เลยกวักมือเรียกโฟป.4 ทับ ขอดูปลายหางเหมือนกันไหมเอ้ย อุ้ยบังเอิญมากอะ ใส่โซกาโม
แม่สั่งมา
แม่สั่งมา
แม่สั่งมาให้ครับ
ดูโซกาโม่อะลองดูสิมีแต่ชุดพละ พี่ทีมงานตั้งใจใส่ชุดนักเรียนใส่มานานยังคะ
ซื้อใหม่เลยครับ
คุณแม่ซื้อราคาเท่าไหร่
จะถูกอยู่
ถูกใช่ไหม
ใช่ครับ ผมบอกแม่ไม่มีไซส์แม่เขาเลยสั่งในครับออนไลน์ให้
ของเราก็คือจะมีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยค่ะ อย่างของพี่ก็ใส่ได้
อ๋อ
ของน้องก็ใส่ได้
ค่ะ ม.3 ที่จบมาได้เกรดเท่าไหร่
2.5ถึงเกรด3
ได้2.58ครับ
กลับบ้านค่ารถเท่าไหร่
40
18
โซกาโม่ใจดีเกรด3เอาไป300 บาท เกรด2เอาไป
20 บาทครับ
520 บาทเอา200 บาท บังเอิญความโชคดีมีจริง
แบรนด์ด้วย
ถ้าเราขายเข็มขัดให้โซกาโม่เราจะขายว่ายังไง
ใส่ง่ายสบายตัวด้วย เข็มขัดยาวเผื่อไซส์ได้แม่ไปหามาที่ไหนก็ไม่มี
แต่ที่ไหนมีคะ
โซกาโม่
วันนี้เจอโซกาโม่เราจะบอกว่ายังไงอะ
ดีใจครับที่เจอวันนี้ครับ
ใครเจออะไร
ใจที่เจอโซกาโม่
เปิดเทอมใหม่ตั้งใจเรียนเพิ่มให้อีกจะได้เหมือนกันเราอยาก้จะฝากอะไรบ้าง
เย
ตั้งใจเรียนกันนะครับไม่เกเรเป็นเด็กดีของพ่อแม่
เปิดเทอมใหม่ก็ปรับปรุงตัวครับตั้งใจเรียนครับให้ดีขึ้น
ถ้าคะแนนโชคดีของเราเต็ม10เราคิดว่าเราได้เท่าไหร่
100ครับ
โอ้เพราะอะไรอ่ะ
ความโชคดีครับและความบังเอิญ
ให้ล้านเลยครับให้ล้านเลยครับ
โอ้โห
โชคดีมากครับวันนี้
ขอให้ความตั้งใจประสบความสำเร็จนะคะโชคดีขอให้เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะทำให้ดีที่สุด
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ